อันนี้เป็นขอบมือนะคะ แขนรูดนะคะ ใส่ขอบมือ เวลาเราใส่ขอบมือเนี่ย เรายังไม่เข้าตะเข็บข้างนะคะ อันนี้เข้าแบบอม แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเดินยาวลงมาอย่างนี้นะคะ โดยที่เรารูดแขนแล้วนะคะ แล้วขอบมือเนี่ยค่ะ เรากำหนดความกว้างความยาวก่อน อันนี้คือความยาวที่เรากำหนดนะคะ เราพับนะคะ อัดกาวด้วยนะคะ อัดกาวเยซี่อ่อนนะคะ เราพับอย่างนี้ค่ะ ให้ข้างล่างเนี่ยเลยออกมานะคะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะว่าสีเกยกันนะคะ ให้ข้างล่างเลยออกมาเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเวลาเราเย็บกดเนี่ยค่ะ ตรงนี้จะได้ไม่หลุดนะคะ ชิ้นนี้ก็คือตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ เวลาซ้อนกันแล้วต้องพับให้ข้างล่างยาวกว่านะคะ พับก่อนก่อนที่เราจะนำมาเข้าแขนนะคะ พอเราพับแล้วเนี่ยแขนเรารูดตามที่เราต้องการแล้ว ทีนี้เราก็นำส่วนนี้มาเข้าเนี่ยค่ะ กำหนดความยาว จากจุดที่เราเริ่มต้นนะคะ ไม่ต้องกัดเข็มหมุดนะคะ เข้าแบบนี้จะไม่กัดเข็มหมุดนะคะ เย็บได้เลยค่ะแขนที่เรารูดเนี่ยเราล็อกมัดหัวมัดท้ายแล้วแล้วนะคะ ว่าเราต้องการรูดเท่าไหร่ เราก็เดินอย่างนี้ได้เลย จับแนวที่เราพับเนี่ยค่ะ ให้ตรงกับเส้นรูดอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เย็บไปเลยค่ะ จับตรงๆไปเลยค่ะเช็คอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้พี่หงเดินรูดแค่สองเส้นนะคะ บางคนเขาก็จะเดินรูดสาม เดินรูดสาม จะเดินตรงนี้นะคะ พอเข้าเสร็จแล้วจะดึงเส้นนี้ออกนะคะ อันนี้แล้วแต่คนถนัดค่ะ แต่พี่หงจะถนัดสองเส้น เพราะว่าพี่หงจะมองแนวริมนี้ค่ะ แล้วแต่ถนัดกันนะคะ เลือกที่เราถนัดค่ะ แล้วเราก็ตัดหัวผ้าค่ะ อันนี้คือเนี่ยค่ะ เราก็จะได้อย่างนี้นะคะ ตัดหัวผ้าแล้วทีนี้ก็ไปเย็บล็อกค่ะ เราก็จะได้ตามที่เราต้องการ ตอนล็อกเนี่ยเราก็ไม่ต้องเนานะคะ ใช้เข็มหมุดกัดก็พอค่ะ อันนี้เดี๋ยวต้องตัดหัวผ้าก่อนนะคะ ยังไม่ได้ตัดนะคะ จับมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็กัดเข็มหมุด จะเดินตกล่องหรือจะเดินกินคิ้วก็ได้นะคะ ถ้าเดินตกล่องเนี่ย ตรงนี้จะต้องเลย เลยสูงกว่านี้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเย็บแล้วไม่ติดนะคะ อันเนี้ย อันนี้พี่หงจะเดินบนนี้ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ จะเดินตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็เดินด้วย แล้วแต่นะคะ เส้นนี้ไม่เดินก็ได้นะคะ แต่อันนี้พี่หงเดินเพื่อที่ว่าเวลาคนใส่ใส่แล้วจะรู้สึกว่ามันอยู่ตัว มันจะค่อนข้างจะกระชับค่ะ อันนี้ก็คือขอบมือนะคะ ขอบมือแขนรูดค่ะ